แนะนำบทกอฟ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอกอฟ ขอสาบานด้วยอัลกุรอานอันทรงเกียรติแต่ว่าพวกเขาประหลาดใจที่มีผู้ตักเตือนคนหนึ่งจากหมู่พวกเขาได้มายังพวกเขา ดังนั้นพวกปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่า นี่มันเป็นเรื่องประหลาดจริงๆเมื่อเราตายและกลายเป็นดินไปแล้วจะกลับมีชีวิตอีกกระนั้นหรือ นั่นเป็นการกลับที่ไกลเหลือเกินแน่นอน เรารู้ดีว่ากี่มากน้อยแล้วที่แผ่นดินทำให้พวกเขามีจำนวนลดน้อยลง และณที่เรานั้นมีบันทึกถูกเก็บรักษาไว้แต่ทว่าพวกเขาปฏิเสธความจริงต่างหาก เมื่อมันได้มีมาอย่างพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ในสภาพที่สับสนพวกเขาไม่ได้มองไปยังฟากฟ้าเหนือพวกเขาดอกหรือว่า เราได้สร้างมันและประดับมันไว้อย่างไร และมันไม่มีรอยร้าวหรือช่องโหว่เลยและแผ่นดินนั้นเราได้แผ่ให้มันกว้างออกไป และในแผ่นดินนั้นเราได้ปักภูเขาไว้อย่างมั่นคง และในแผ่นดินนั้นเราได้ให้พฤกษชาติทุกชนิดงอกเงยออกมาเป็นคู่ๆอย่างสวยงามเพื่อให้เป็นที่สังเกตและเป็นข้อเตือนให้รำลึกแก่บ่าวทุกคนที่สำนึกผิดและเราได้น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟากฟ้าเป็นความจำเริญแก่มนุษย์ และเราได้งอกเงยออกมาด้วยน้ำฝนนั้นเป็นสวนอันหลากหลายและเป็นเมล็ดพืชสำหรับเก็บเกี่ยว และต้นอินทผลัมที่สูงตระหง่านลำต้นของมันมีพวงย้อยลงมามีผลซ้อนกันเป็นตับเพื่อเป็นปัจจัยยังชีพแก่ปวงเบ่าและด้วยน้ำนั้น เราได้ทำให้ดินแดนที่แห้งแล้งมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ เช่นนั้นแหละการฟื้นคืนชีพกลุ่มชนของนัว ได้ปฏิเสธมาก่อนหน้าพวกเขาแล้ว และชาวรอส กลุ่มชนของนบีชวายและสมุทและอาดและฟิรเอาและพี่น้องของลูตและชาวป่าทึบและกลุ่มชนของตุบบะพวกเหล่านั้นทั้งหมดได้ปฏิเสธบรรดาศาสนทูตดังนั้นสัญญาลงโทษของเราจึงเหมาะสมคู่ควรแก่พวกเขาเราได้เหน็ดเหนื่อยในการสร้างครั้งแรกกระนั้นหรือ เปล่าเลย แต่ว่าพวกเขาอยู่ในการสงสัยต่อการสร้างครั้งใหม่ต่างหากและความจริงเราได้บังเกิดมนุษย์มาและเรารู้ดียิ่งถึงจิตใจที่กระซิบกระซาบแก่เขา และเรานั้นใกล้ชิดเขายิ่งกว่าเส้นเลือดสู่หัวใจของเขาสิจงรำลึกขณะที่มาลาอิกะฮ์ผู้บันทึกสองท่านบันทึก ท่านหนึ่งนั่งทางด้านขวาอีกท่านหนึ่งนั่งทางด้านซ้าย ไม่มีคำพูดใดที่เขากล่าวออกมาเว้นแต่ใกล้เขานั้นมีมาลักผู้เฝ้าติดตามผู้เตรียมพร้อมที่จะบันทึกและอาการมึนงงแห่งความตายได้ปรากฏขึ้นอย่างประจักษ์แจ้ง และนั่นคือสิ่งที่เจ้าจะหลีกเลี่ยงจากมันไปไม่ได้และสังจะถูกเป่าขึ้นนั่นคือวันแห่งสัญญาการลงโทษและทุกๆชีวิตจะมาพร้อมกับเขาคือมะลักผู้นำทาง และมะลักผู้เป็นพยานโดยแน่นอนเจ้าไม่สนใจต่อเรื่องนี้ดังนั้นจึงเปิด สิ่งที่ปกคลุมเจ้าอยู่ให้ออกไปจากเจ้าวันนี้สายตาของเจ้าจึงเฉียบขาดมลักผู้มอบหมายกล่าวว่านี่คือสิ่งที่เตรียมไว้อยู่ที่ข้าพระองค์แล้วเจ้าทั้งสองจงโยนทุกคนที่ปฏิเสธศรัทธาและดื้อรั้นลงในนรกยะฮันนัมผู้ขัดขวางการทำดีผู้ฝ่าฝืนผู้สงสัยซึ่งเป็นผู้ตั้งพระเจ้าอื่นคู่เคียงกับอัลลอฮ์ ดังนั้นเจ้าจงโยนเขาสู่การลงโทษอันรุนแรงเถิดสหายของเขาคือชัยฏอน กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเรา ฉันไม่ได้ทำให้เขาหลงผิด แต่ทว่าเขาได้อยู่ในการหลงผิดอันไกลลิบมาก่อนแล้วพระองค์ตรัสว่า พวกเจ้าอย่าได้มาโต้เถียงต่อหน้าข้าเลย ความจริงข้าได้เตือนพวกเจ้ามาก่อนหน้านี้แล้วพระดำรัสของข้าจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลง และข้าไม่ได้เป็นผู้อยุติธรรมต่อปวงบ่าวเลยวันที่เราจะกล่าวแก่นรกยะฮันนัมว่า เจ้าเต็มแล้วหรือ และมันจะกล่าวว่ายังมีเพิ่มอีกไหมและสวนสวรรค์จะถูกนำมาให้ใกล้แก่บรรดาผู้ยำเกรง ซึ่งมันไม่ได้อยู่ไกลเลยนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าได้ถูกสัญญาไว้ทุกคนที่สำนึกผิด เป็นผู้รักษาบัญญัติของอัลลอฮ์ผู้ใดเกรงกลัวพระผู้ทรงกรุณาโดยทางลับ และมาหาพระองค์ด้วยจิตใจที่สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวพวกเจ้าจงเข้าไปในสวนสวรรค์ด้วยความสันติ นั่นคือวันแห่งการพำนักอยู่ตลอดกาลสำหรับพวกเขาจะได้รับสิ่งที่พวกเขาพึงประสงค์ในสวนสวรรค์ และณที่เรานั้นยังมีอีกมากมายเราได้ทำลายผู้คนไปกี่มากน้อย ก่อนหน้าพวกเขา ทั้งๆ ทที่พวกเขามีสมรรถภาพเหนือกว่าพวกเขา และพวกเขาได้ออกเดินทางไปตามเมืองต่างๆพวกเขามีทางหนีรอดหรือแท้จริงในการนั้นแน่นอนย่อมเป็นข้อตักเตือนแก่ผู้มีหัวใจหรือรับฟังโดยที่เขามีความตั้งใจจริงและความจริงเราได้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองในเวลาหกวัน และไม่มีความเหน็ดเหนื่อยใดมาสัมผัสเราดังนั้นเจ้าจงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขาปฏิเสธกล่าวถึงและจงแซ่ซ้องด้วยการสรรเสริญ พระผู้อภิบาลของเจ้าก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นและก่อนดวงอาทิตย์ตกและระหว่างกลางคืน ก็จงสดุดีพระองค์ด้วยและหลังเวลาสุยุแต่เจ้าจงฟังวันที่ผู้เรียกร้องจะร้องเรียกจากสถานที่อันใกล้ วันที่พวกเขาจะได้ยินเสียงเป่าสังจริงๆนั่นคือวันแห่งการฟื้นคืนชีพแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ให้มีชีวิตและเป็นผู้ให้ตาย และยังเราคือการกลับไปวันที่แผ่นดินจะแยกออกจากพวกเขา และพวกเขาจะออกมาอย่างเร่งรีบนั่นคือการชุมนุมที่ง่ายดายแก่เราเรารู้ดียิ่งถึงสิ่งที่พวกเขากล่าว และเจ้านั้นไม่ได้มีอำนาจเหนือพวกเขา ดังนั้นเจ้าจงตักเตือนด้วยอัลกุรอานนี้แก่ผู้กลัวต่อสัญญาณการลงโทษของข้าเถิด